ต้มโคร่งเป็ดแซ่บๆเลยจ้ามื้อนี้ เมนูแซ่บๆค่ะ ใส่ชาเขียวจ้ามันสุดยอดของความแซ่บเลยจ้ามื้อนี้ ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ต้มเป็ดนำกันเด้อจ้าต้มเป็ดแซ่บๆใส่ชาเขียวจ้า ก็มาสต๊อกเป็ด ไว้ก่อนนะจ้า เพราะว่ามันสิได้นุ่มๆหนืดๆแซ่บๆเปื่อยๆค่ะค่ะมื้อนี้เรามาต้มเป็ด นะจ้าขั้นตอนแรกเราก็มาสต๊อกเป็ดไว้ก่อนจ้า มีตะไคร้ใบมะกรูดข่านะจ้าสามอย่างใส่เกลือไป จักหน่อยค่ะประมาณช้อนแกงหนึ่งนี่แหละจ้า เราก็สิเอา เป็ดลงมาต้มไว้นะจ้าตุ๋นไว้ ค่ะนี่ก็เอาลงหม้อแบบนี้เลยจ้าเพราะว่ามันสิแซ่บจ้า แล้วคราวนี้เราก็สิให้มัน เปื่อยจักหน่อยนะคะเป็นเนื้อหนืดๆนุ่มๆจักหน่อยจ้า เราสิมาตักฟอดออกจ้ามีฟอดหลายฟอดน้อย ค่ะแล้วแต่นะจ้า แล้วก็มันๆที่มันลอยขึ้นมาจ้าเป็ดมันที่มันนิดนึงค่ะ ถ้าเป็ดแก่คักก็สิมันหลายเนาะจ้า เราก็สิมาตักฟอดออกค่ะ ถ้า อันนี้ก็คือว่า มื้ออื่นสิเฮ็ดไปจังหันจ้าเฮาสิตุ๋นบ่พอนะจ้าก็เลยมาสต๊อกไว้ แต่ยามมื้อแลงจ้ามื้ออื่นเฮาก็เอาพวกอ่า ตะไคร้ใบมะกรูดพวก ชาเขียวพวก พริก มะเขือเทศใส่อีกนะคะแล้วก็ปรุงรสความนัวความแซ่บ ขึ้นมาการให้ค่ะเป็ดมันไปเปื่อยนุ่มๆเนาะจ้าเฮาก็สิสต๊อกไว้ก่อนจ้านี่แหละ ก็เลยต้องมาสต๊อกเป็ดไว้ก่อนจ้าเพราะว่าสิเฮ็ด ไปจังหันอีกคือเก่าเลยจ้าเต็มหม้อเลยเป็ดหนึ่งโตจ้า ปิดไว้ หม้อนี้มันสิเป็นหม้อสแตนเลสมันสิดีนิดนึงค่ะ มันจะตุ๋นในโตเฮ็ดไฟอ่อนๆแล้วเราก็ปิดสนิทไว้แบบนี้จ้าเราก็สิตุ๋นไว้เลยนะจ้า
นี่ก็จะมี อันนี้ก็จะมีมะเขือเทศค่ะ อันนี้พริกจ้า อันนี้ก็สิเป็นตะไคร้เนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นใบ บักกูด อันนี้ก็สิเป็นข่า อันนี้ก็สิเป็นยอดบักขามอ่อน นี่แหละ อันนี้ก็คือเป็นชาเขียวจ้า อันนี้ก็คือ ใบม่อนจ้า เนี่ยเราก็สิมาซอยเครื่องเนาะค่ะ ใส่หม้อต้ม เป็ดมื้อนี้เราแซ่บๆจ้า ตะไคร้อันนี้นี่เราก็ขอดแบบนี้ได้จ้าบักขาม มัดเป็นขอด แซ่บนะ แซ่บสุดๆ น้ำชาเขียวนี่แหละจ้า นี่แหละ เราก็สิมาเด็ดเอา ใบมัน เราเก็บมาเป็นยอดๆ อย่าทะเลาะกัน มากับพ่อมาค่ะ อย่ามาหัน แต่แล้ว อันนี้ก็สิเอายอด แค่ยอดอ่อนๆนะจ้ะ ใส่น้ำจักหน่อยจ้า ประมาณ สิบใบน้อยๆนี่แหละจ้า ยอดใบหม่อนค่ะ ยอดอ่อนๆมัน ซอยจ้ะ ซอยคือกันจ้ะ เอาลืมอีกอย่างหนึ่งคือต้นหอมนะจ๊ะมาสุดท้ายใส่ต้นหอมเนาะ โอเคค่ะ นี่ เตรียมลงหม้อเลยค่ะนี่ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สิเอาไปลงหม้อแล้วจ้าค่ะนี่ นี่ ค่ะ อันนี้ที่เราสต๊อกไก่โอ๊ยบ่แม่น ค่ะ อันนี้ก็คือเราสต๊อก เป็ดไว้เนาะจ้าเราก็สิเอาตะไคร้เฮ็ดแบบนี้เป็นก่อนแล้วเราก็สิมาตักออกค่ะนี่จ้า เป็ดโอ้ เปื่อย เปื่อยดีเลย ตะไคร้กับใบบักอ่า เติมน้ำอีกจักนิดนึงคือสั่งสิน้ำสิหน่อย มักสดน้ำ อ่าโอเค ว้าวเดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วนะคะหม้อเดือดแล้วเราก็เอาลงเลยค่ะ เครื่องต่างๆนะจ๊ะที่เราเตรียมไว้ค่ะ เอาลงด้วยกันหมดเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ สุดยอดเลย อันนี้คือมะขามเปียกค่ะ เฮ็ดแบบบ้านๆเฮาเด้อนี่จ้า แบบบ้านๆคนอีสานบ้านเฮานี่ล่ะจ้า ต้มเป็ดหรือต้มไก่ใส่มะขามเปียกมันสิแซ่บจ้า แซ่บ อืมซิมเบิ่งซะก่อนนะจ้าถ้าบ่เปรี้ยวค่อยเอาใส่ใหม่อีกจ้ะ อ่าสิเพิ่ม คิดว่าบ่นัวค่ะเดี๋ยวเราต้องใส่เกลืออีกเด้อจ้า ใส่ รสดีค่ะ อ่ะเพิ่ม รสชาติอีกจักหน่อยนะจ้ะผงนัว นิดหน่อย เดี๋ยวขอซิมเบิ่งจักหน่อยก่อนนะจ้ะ ฟดบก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 อยู่ บ่เปรี้ยวดีปานใดจ้ะ แต่ว่านัวแล้ว แซ่บขนาด ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าใส่หลายมันสิคาว อันนี้น้ำปลา น้ำปลาบ่ได้ใส่หลายนะจ๊ะใส่หลายมันสิบ่แซ่บมันสิคาวค่ะ นิดหน่อยเองนิดเดียว ใส่เกลือเน้นเกลือ บ่เปรี้ยวค่ะ เดี๋ยวเพิ่มความเปรี้ยว ขาดเปรี้ยวจ้ะนัวแล้วแซ่บแล้วฮะนี่จ้า อือ มาแซ่บคักแท้เนาะฮะนี่เนาะ เครื่องมันหลาย เอาเปรี้ยวๆจักหน่อยนะจ๊ะ โอเคเลย ทีนี้เฮาเฮามาตักอัน ยอดบักขามออกแล้วจ้ะฮะนี่ เอาเอาเอาความเอาความแซ่บของยอดบักขามซื่อๆมันเกะกาจ้า นี่ล่ะเมนูไปวัดได้จ้ะมื้อนี้ไปจังหัน แซ่บๆนัวๆนำกันจ้า อันนี้มาตักออกเนาะ ค่ะ นี่ นี่ก็เอา ต้นหอมค่ะต้นหอมเด้อจ้าต้นหอมใส่ค่ะสุดท้าย มื้อนี้บ่มีหอมเปรย์ก็เลยบ่ได้ใส่จ้าใส่ใส่หอมเปรย์นำสุดยอดเลยจ้า อ้าวได้แล้วค่ะมื้อนี้แซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้พุ่นน่ะ แซ่บค่ะมื้อนี้เอาบุญนำกันได้จ้าลาไปก่อนจ้าคลิปนี้พ้อกันใหม่เนาะจ้า ด้วยเมนูต้มเป็ดแซ่บๆ สุดยอดเลยจ้ามื้อนี้มาเมนูต้ม เป็ด ต้มโคร่งเป็ดแซ่บๆเลยจ้ามื้อนี้ เมนูแซ่บๆค่ะ ใส่ชาเขียวจ้ามันสุดยอดของความแซ่บเลยจ้ามื้อนี้มาติดตามกันจ้ามาเบิ่ง วิธีการทำเนาะจ้าเนาะ นี่ละจ้า แต่ละมื้อจ้า เมนูต้ม นี่หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ นะกะตาก็มีข้าวนะจ๊ะ โอ้ยหมาเสียงหมาจ้า นี่นะผู้ไป ผู้สิไปวัดจ้า แต่เช้าตีห้าครึ่งจ้า ออกจากบ้านค่ะ ไปวัดตอนเช้านะจ๊ะ มื้อนี้เอาบุญนำกันจ้า ลาไปก่อนนะจ๊ะ คลิปนี้จ้ะ สวัสดีจ้า